โอ้โหพี่น้องดูว่านสี่ทิศฮะ อยู่ในธรรมชาติฮะดูฮะ มันทิ้งใบทิ้งอะไรหมดแล้วนะพอถึงเวลา โดนน้ำฝน มันก็ออกดอกของมันฮะเนี่ย สวยงามเลยแทบจะไม่มีใบเลย มีแต่ดอก นี่แหละว่านสี่ทิศฮะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ สวยงามฮะนะ ถือว่าเป็นไม้มงคลที่น่าปลูกดูกำลังออกแบบหลายๆช่อเลยฮะเนี่ยกำลังแทงขึ้นมา นี่ น่าจะเป็นกระถางเดิมที่เขาเลี้ยงไว้แล้วมันก็ โตเข้ามันเรื่อยๆนะอยู่ในกระถาง แล้วกระถางแตกไปแล้วนะแต่หัวของมันยังอยู่ ดูมันกำลัง ออกดอกสวยๆนี่ให้ชมกัน ก็ถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายน่าสนใจน่าเลี้ยง นะ ใครสนใจอยากจะหาเลี้ยง นะไม่มีก็ น้าเล็กส่งให้ได้นะ ไม้สวยๆแบบนี้ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ